เสียงดังกันจังนะวันนี้ <laughs> อ่ะเขาเรียกว่า Singular เนี่ยให้ความสำคัญโดนกับการถ่ายทอด มาถือว่าเห็นบอกว่า art ด้วย Singular
ใช่ครับก็ในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยอย่างอย่างในคอนเซปต์ของมันก็คือเหมือนกับว่าศิลปะมาเจอกับดนตรีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อ่าครับผม
เรื่องดนตรีแล้วก็ สบายละได้พี่โอได้แขกรับเชิญที่ ระดับเทพๆทั้งนั้นเป็นซังกุงกันทั้งนั้นเรียกได้ว่า
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกทีหนึ่ง มาอีกแล้ว <laughs> ไปเรื่อยๆนะฮะ
ฮะ
ก็เรียกว่าเบื้องหลังการทำงานแบบภาพสวยๆมุมมองผ่านผู้กำกับเนี่ยเขาเรียกว่ามากประสบการณ์
อ่าใช่แล้วก็
คือพี่ผึ้งสารินีเข็มกลัดนั่นเองนะครับมาทำให้อรรถรสการชมแบบ DVD ได้แบบกลมกล่อมมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับในในเรื่องของภาพเนี่ยเราเราก็อยากให้เหมือนกับว่าสามารถแบบถ่ายทอดออกมาได้ด้วยไม่ไม่แพ้ไม่ไม่แพ้
ไม่แพ้ไม่แพ้
ไม่แพ้เรื่องของเพลงอ่าก็ก็เลยเลยอ่า
อ๋อครับผม
ชักชักชวนพี่ผึ้งมา
ครับวันนี้ชักชวนมาไหมครับ
มาฮะ
อ่ามาโอเคขอเชิญพี่ผึ้งด้วยครับ
เออเออ
มาก็ตลกแล้ว
คนจริงจังนะคะ
ฮะ
เชิญครับ
ขอเสียงปรบมือครับ
ไม่อยากนั่งตรงนี้
ได้ครับพี่
คือก่อนอื่น อยากจะบอกว่า
ครับ
ลืมไปว่าเจอศิลปินที่มีใบหน้าเล็กมาก แล้วเปิดหน้าเต็มมาขนาดนี้
ฮะ
ก็
ฮะ
ช่วยช่วย crop ช่วย crop พี่ออกไปด้วย
ไม่เป็นไรฮะ
ต่อ
หันหันหันข้างช่วยได้ฮะหันข้างช่วย
ผมรู้สึกว่าพี่ผึ้งเหมือนมาเฟียมากเลยตอนนี้ ตอนเล่น
อะไรหรอ
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องอยากให้พี่ผึ้งพูดถึงแบบความพิเศษของคอนเสิร์ต Apostrophe S ของ Singular นิดนึงครับ
อ่าเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงได้ไหมแป๊บนึงได้ไหมเราเรากลัวว่าเราจะมองไม่เห็นหน้ากันทุกคน
ว่ามีความพิเศษยังไงบ้าง เออครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย ไม่พี่พี่เพิ่งพี่พี่อยู่ที่เดิมค่ะที่เดิม
พี่อยู่ใกล้กล้องมาสิคะอย่างเงี้ย
เราเราอยากเห็นหน้าให้ชัดๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
เถิบตรงนี้ก็ได้
หันข้างตลอดเวลา
<laughs> โอเค ฮะ
หนูถามอะไร
เอ่อความความความพิเศษครับคอนเสิร์ตเอ่อ ของ Singular Apostrophe S ที่ผ่านมาให้พี่ผึ้งพูดถึงนิดนึงว่าความพิเศษมีอะไรบ้าง
ก็จริงๆแล้วขอเกริ่นตั้งแต่ว่าครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับสองคนท่านสองคนนี้นะฮะ รู้สึกสบายใจอย่างหนึ่งครั้งแรกที่เจอก็คือว่า โอเคเรื่องเพลงเราไม่ต้องพูดถึงทุกคนรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเจอหน้าแบบอ๋อฉันรอดแล้ว ถ่ายยังไงก็ได้ <laughs> คือเจอศิลปินมาหลายรูปแบบ
บอกว่าศิลปินหน้าตาดีใช่ไหมฮะ
อันเนี้ยอันเนี้ยให้คนอื่นพูดจะดูดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
คือ
รอฟังรอฟัง
คือนี่บอกจะให้พูดที่คนนี้ฮะ อะไรเขาบอกเขาบอกอยากสนุกสนุกเลยก็เลยเล่นด้วยไม่เล่นก็ได้
เอายัง นี่นี่เขาเชิญฉันมาพูดนะ
โอเคครับ ขอโทษครับ
ขอพูดนิดนึงได้ไหมกำลังจะชม
โอเค
โอเค แล้วนะคะก็คือคือข้อหนึ่งเลยคือว่าขนาดของใบหน้าเนี่ยช่วยมากพอเข้ากล้องเนี่ยกล้องจะหลักมากไม่พี่ไม่ได้บอกว่าหน้าตาดีแบบแบบหน้าเล็ก อ่าจะถ่ายง่ายจะถ่ายง่ายหน้าตาดีหรือเปล่า อ่าทีนี้พอกลับมาเข้าเรื่องงานนี้นะ
ไปพี่ผึ้งไปเถอะไป
อ๋อ พออย่าพอลูก พี่ชินแล้ว
<laughs>
โอเคแล้วก็พอมาถึงตรงในส่วนของงานนี้ค่ะก็เนื่องจากว่าร่วมงานกันมาสักพักแล้วก็เข้าใจ nature ของสองท่านประมาณนึงอะไรเงี้ยแล้วพอมาพอมาถึงคอนเสิร์ตเนี่ยก็เข้าใจว่าเอออยากจะได้ภาพที่ที่ดูน่าสนใจกว่างานอื่นๆซึ่งตอนแรกเลยคือวางแผนว่าอยากอยากจะทำเป็นกึ่งกึ่งแต่ละเพลงเนี่ยเป็นเกือบจะเป็นมิวสิกวิดีโอ
ฮะ
แตกต่างกันมากๆไปเลยอะไรเงี้ยพอถึงเวลาทำจริงปรากฏว่าความเป็นไลฟ์ในในในการถ่ายทำเนี่ยมันค่อนข้างจะ ดูเหมือนกับว่าเวลาเราเราดู DVD สดเนี่ยค่ะเราก็อยากได้ความสด ของของภาพด้วยอะไรเงี้ยหมายความว่าเป็นภาพใกล้เคียงกับของจริงอะไรเงี้ยค่ะสิ่งที่เพิ่งเติมเข้าไปเนี่ยก็คือไม่อยากจะบิดเบือน สีสันของความเป็นจริงมากเกินไปแต่ว่าก็ให้รู้สึกว่ามันมี
ครับ
ความแตกต่างบ้างตามอารมณ์ของเพลงไปอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
ภาพเมื่อกี้นี่เกิดจากพี่ผึ้งป่ะครับที่แบบคุณนัทเขา feeling เขาสุดยอดมากเลยอะ
เออเขาเป็นของเขาเองอะ
อ๋อ
อันนี้พี่ก็แก้ไม่ได้จริงๆ
ชอบมากเลย อันแรกอ่ะ อันสองไม่เท่าไหร่อันแรกก็หืมหน้านี่ไปหมดเลย
แย่แล้วอ่าก็ หล่อ
หล่อ หล่อปะครับ ใครห้ามว่านะ
พี่จะดูแลตัวเอง
โอเคเดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ภาพสวยๆเพลงเพราะๆฝีมือพี่ผึ้งกันดีกว่าไป